สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟัง หัวข้อว่า เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกทางเดินได้ ใช่ค่ะ บางคนเลือกได้ บางคนเลือกไม่ได้นะคะ คุณอย่าเอาความคิดส่วนตัวของคุณมาตัดสินคนอื่นนะคะ บางคนจบปริญญาตรีก็มานะคะ ทำงานสายฝอ พี่ออนก็จบป.6 พี่จะบอกไว้ให้ว่าเส้นทางนี้ ทำไมถึงต้องมาจุดนี้ พี่ออนไม่มีใครเลี้ยงลูก พ่อแม่พี่ออนตายหมด บางคนว่าไม่มีผัวก็เลี้ยงลูกได้ ไม่จำเป็นต้องมาขายตัวให้ฝรั่ง ไม่ต้องทำงานต่ำต้อยแบบนี้ ผู้ชายไทยก็พูดเหมือนกันนะ คุณเลือกเกิดไม่ได้ คุณเลือกทางเดินได้ คุณทำไมถึงเลือกทางเดินนี้ที่จะขายตัวให้กับฝรั่ง เอามาฟังก่อนค่ะ หยุดคิดก่อนค่ะ ขนาดคนจบปริญญาตรียังมาขายเลย เขามีเหตุผลของเขา ไม่ใช่ว่าคนอยากจะสบายอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าทำงานสบายหาเงินง่าย คุณลองมาทำอยู่สิ มันสบายตรงไหนล่ะ มันหาเงินง่ายตรงไหน คุณไม่เป็นพวกเราคุณก็พูดได้ พี่ออนน่ะ พ่อแม่ตายหมด <coughs> ตั้งแต่ลูกสาวพี่ออนคนโต2 ขวบ พี่ออนต้องเล่ร่อนมาทำงานกับสามี มาทำงานก่อสร้าง เริ่มต้นนะทำงานก่อสร้างนะ ไม่อยากพูดนะเรื่องผู้ชายไทยพ่อของลูก พี่ออนก็ไม่อยากพูดนั่นแหละ คือกับผัว เรียกผัวเลยก็ไปทำงานกับผัว ลงไปทำก่อสร้าง พี่ออนจบป.6 ผัวจบม.6 เนาะ ผัวพาไปทำงานก่อสร้าง ตอนนั้นพี่ออนยังไม่ตั้งท้อง แต่งงานกันปีแรกพี่ออนยังไม่ตั้งท้อง พี่ออนก็ไปทำงานก่อสร้าง หลังจากทำนาเสร็จแล้วพี่ออนก็ไปทำงานก่อสร้าง ผัวพี่ออนไม่ค่อยถูกกับพ่อตา เพราะว่าผัวพี่ออนเป็นคนชอบกินเหล้า เวลากินเหล้ามันจะโวยวาย เป็นคนนิสัยไม่ดีว่างั้นเถอะ ก่อนแต่งเราไม่รู้ ผู้เฒ่าผู้แก่เขามาพูดกันเขามาแต่งเอาพี่ออน พี่ออนก็ไม่รู้ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาคุยกัน พ่อแม่ก็ไม่รู้หรอกตื้นลึกหนาบาง แต่ผู้เฒ่าผู้แก่มาคุยกันพี่ออนก็เลยได้แต่งเอาไปทำงานก่อสร้าง ไปทำงานก่อสร้างกับผัวคนแรก พี่ออนยังไม่ตั้งท้องนะ พี่ออนก็ไม่รู้หรอกว่าผัวเจ้าชู้หรือผัวเล่นผู้หญิง อ้าว เวลาทำโอพี่ออนไม่ได้ทำโอเนาะ ตอนนั้นค่าแรงพี่ออนอ่ะ60 บาทค่าแรงกรรมกร ผัวเป็นหัวหน้า เรียกไอ้ head man head man เขาเรียกอย่างเงี้ย ใหญ่กว่าหัวหน้าก็คือโฟร์แมนรองจาก หัวหน้าก็เรียกอะไร head man head man เขาเรียกอย่างนี้แหละพี่ออนเรียกไม่ถูก หัวหน้าคนงานมันก็ได้ค่าแรง130 บาท นี่แหละ พี่ออนเป็นกรรมกรบางวันพี่ออนไม่ได้ทำโอผัวพี่ออนก็ไปทำโอก็มีคนมาบอกพี่ออนว่า ผัวพี่ออนเอาผู้หญิง ห้องน้ำยังทำไม่เสร็จนะเขาไปเอากันเรื่อยว่าเงี้ย พี่ออนก็เลยได้เลิกได้ลากับพ่อของลูกสาวคนโต พี่ออนก็คลอดลูกเสร็จแล้วลูกขวบกว่า ยังไม่ถึง2 ขวบ พี่ออนก็ได้เลิกลากับผู้ชายคนแรกผัวตบผัวแต่งผัวหนุ่มเมียสาวที่ผู้ใหญ่หาให้ เอาต่อมา พี่ออนก็อยู่กับพ่อกับแม่ไปทำไร่ทำนาต่อมาอีก2 ปี ลูกสาวพี่ออนคนโตก็ได้3 ขวบ เพื่อนก็ชวนไปทำงานเนาะ ตอนนั้นแม่เสียแล้วนะ ช่วงเวลา3 ปียายเสียแล้ว ยายของเด็กเสียแล้วเหลือแต่พ่อคนเดียว ก็เลยแบบชวนพี่ออนไปทำก่อสร้าง เลิกทำนาแล้วช่วงไปทำก่อสร้าง พี่ออนก็ไปเจอ คนหนองคายเอาพูดเรื่องตอนเป็นแม่ม่ายนะ ทำไมถึงรีบเอาผัวไว้ตอนเป็นแม่ม่าย2 ปี เดินไปทางไหนเดินไปทางไหนมีแต่คนว่าจะมาแย่งผัวเขา คนอยู่ในหมู่บ้านนะเขามองเราไม่ดี ขนาดเดินไปซื้อของ ซื้อสบู่แฟบยาสีฟันในร้านค้าเขายังพูดซุบซิบนินทากันนั่นนั่นนั่น มันจะเดินมาหาแย่งผัวคนอื่นแล้วนะนั่น ปากคนไทยพูด ตอนนั้นพี่ออนยังอายุยังน้อยอยู่23 24 ปี พี่ออนก็ยังไม่เข้มแข็งพอพี่ออนก็เจ็บก็ปวด พี่ออนก็ร้องไห้พี่ออนก็กลับมาบ้าน เลิกจากพ่อ ของลูกสาวคนโตก็2 ปี นั่นแหละไปทำก่อสร้างที่ระยองก็ไปเจอพ่อของลูกชาย ไปเจอกันอยู่เดือนหนึ่ง พ่อผัวก็อยู่ด้วยนะพ่อของพ่อลูกชายก็อยู่นะพ่อปู่ก็อยู่ด้วย ทีนี้ พ่อของลูกชายนะเนาะก็มาคุยอย่างงู้นงี้งู้นงี้จะมาตบมาแต่ง พ่อของผัวก็อยู่ด้วยนะตอนนั้นนะพ่อปู่ของลูกชายก็อยู่เรียกว่าปู่ของลูกชายเขาก็อยู่ด้วย เขาก็ มาพูดเอาทำงานก่อสร้าง เก็บเงินด้วยกันปีหนึ่งแล้วค่อยไปแต่งนะลูกนะ พ่อผัวก็ได้มาอยู่ด้วยกันเพราะพ่อผัวการันตี พี่ออนก็เลยเก็บเงินอยู่ด้วยกัน อยู่กับพ่อผัวด้วยแต่อยู่คนละห้องเก็บเงินด้วยกัน3 คนน่ะ พ่อผัวกับผัวกับพี่ออนอยู่ด้วยกัน3 คนพ่อผัวอยู่ห้องหนึ่งพี่ออนอยู่ห้องหนึ่งห้องเป็นสังกะสี เอาทำงานเก็บเงินปีหนึ่ง ทีนี้ พ่อผัวก็เลย ญาติทางผัวก็เลยถึงเวลาพี่ออนก็มาบ้านแต่พี่ออนก็ส่งให้ลูกตลอดนะ ลูกสาวคนโตส่งไปให้พ่อตลอด เดือนละ 2,000 เดือนละ 1,000 เดือนละ 3,000 แล้วแต่แล้วก็เก็บเงินให้ทางพ่อผัวด้วยพ่อผัวก็เก็บให้ด้วยส่งลูกด้วยให้แกถือเงินหมดนะ พ่อผัวนั่นก็ดี พอถึงปีหนึ่ง แกก็ได้เลิกได้ยามก็ไปหาพ่อเรา ก็ไปที่บ้านนะตอนนั้นแม่เสียแล้ว ยายเสียแล้วแม่ของพี่ออนเสียแล้วก็ไปผูกข้อไม้ข้อมือ ปีไหนไม่รู้ได้10,000เนาะก็ไปผูกข้อไม้ข้อมือพ่อพี่ออนก็ไม่พอใจ ได้ผัวคนแรก ผัวตบผัวแต่งได้30,000ปี2000เท่าไหร่ไม่รู้ ลูกสาวเกิดปี2036 2536ลูกสาวเกิดเราแต่งงานกันปีหนึ่งเนาะกับผู้ชายคนแรก จัดงานแต่งใหญ่โตหรูหรา ค่าสินสอด 30,000กับพ่อของลูกสาวคนแรก นั่นแหละ ได้ 30,000ทีนี้พอมาได้ผัวที่คนที่สอง ได้10,000 พ่อไม่พอใจ ขันหมากหรือขันอะไรที่พี่ออนยกไปกับผัวกับพ่อปู่ รู้ไหมพ่อพี่ออนเตะ ทิ้งเลยนะไม่เอาไม่จับเลยนะ กูไม่เอาลูกเขยคนเนี้ย ลูกเขยคนนี้จน กูไม่เอา ขนาดผัวมึงผัวแรก ขนาดสมัยนั้นมึงยังได้ 30,000เลย คนนี้อะไรมึงได้10,000พ่อปู่พ่อผัวก็ไม่พูดอะไรแกก็เงียบแกก็ไม่ว่า พ่อของลูกชายก็ไม่ว่าเหมือนกัน ผัวคนที่สองนะ ทีนี้ มาอยู่ไปอยู่มาก็เกี่ยวข้าวเสร็จ ผัวพี่ออนก็ ส่งให้กลับบ้าน ผัวพี่ออนก็กลับไปหนองคาย พี่ออนก็อยู่กับพ่อไปก่อนอยู่มาวันหนึ่ง เงินทองอะไร พี่ออนให้พ่อมานะ ขายข้าวขายอะไร พ่อก็ไม่เคยเอาเงินให้พี่ออนนะ ขายข้าวได้กี่หมื่นกี่หมื่นพ่อไม่เคยเอาเงินให้พี่ออน พ่อรักแต่ลูกชายคนเล็ก ว้าว ว้าวน้ำตาไหล ควายพี่ออนก็มี ที่พี่ออนไปทำงานก่อสร้างกับผัวคนแรกผัวหนุ่มเมียสาวที่เราเลิกกัน พี่ออนก็ซื้อควาย พี่ออนมีควาย2 ตัว นั่นแหละที่แต่งงานมากับผัวคนแรกพี่ออนมีควาย2 ตัว ย้อนไปตอนแม่ป่วย มีควายพ่อด้วยนะที่เราเลี้ยงไว้ตั้งแต่เรา ออกจากโรงเรียนป.6 ควาย4 ตัว 5 ตัวพ่อไม่ขาย เพราะว่าเป็นของส่วนรวมก็มาขายควายพี่ออน ที่หามากับผัวเก่า ตอนนั้นพี่ออนมีลูกติดด้วยมีลูกสาวคนโตขวบกว่าๆ พี่ออนก็ว่า ไม่เป็นไรขายควายหนูก็ได้ไปรักษาแม่ ตอนนั้นแม่ต้องไปเจาะขาเจาะกระดูกไขข้อที่หัวเข่าที่กรุงเทพ ควายก็ว่าเป็นของส่วนรวมก็มาขายควายพี่ออน ที่หามากับผัวเก่า ตอนนั้นพี่ออนมีลูกติดด้วยมีลูกสาวคนโตขวบกว่าๆ พี่ออนก็ว่า ไม่เป็นไรขายควายหนูก็ได้ไปรักษาแม่ ตอนนั้นแม่ต้องไปเจาะขาเจาะกระดูกไขข้อที่หัวเข่าที่กรุงเทพ ควายเป็นฝูงส่วนรวม4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวพ่อไม่ขายพ่อขอขายควายของพี่อ่อน เขาบอกว่าพวกนั้นเป็นของส่วนรวมขายไม่ได้ ต้องถามพวกลูกชายพวกพี่มึงโตๆก่อน มึงจะว่ายังไงแม่ก็แม่มึงนะ มึงจะขายไม่ควาย ของมึงน่ะ พี่ออนก็ตัดสินใจขายควายพี่ออนที่หามากับผัวแรก เป็นสมบัติชิ้นเดียว ที่เราหามาด้วยกันเลิกลาเขาก็ไม่เอาไป ก็บอกว่าเราเอาลูกไว้ เขาก็ไปมีเมียใหม่เลิกกันได้ ปีหนึ่ง2 ปีเขาก็ไปมีเมียใหม่ พี่อ่อน ก็ตกลงว่าให้พ่อขายเพราะตอนนั้นแม่ต้องไปเจาะ กระดูกไขข้อที่หัวเข่าแม่เป็นโรคปวดหัวเข่า ก็ขายควายพี่อ่อน ได้ 8,000 รักษาแม่ก็ไม่หาย อยู่ต่อมาไม่นานแม่ก็เสีย ทีนี้ เสียไม่ได้เสียเพราะโรคไขข้อนะหัวใจล้มเหลวนะ ตอนแกเป็นโรคไขข้อแกต้องฉีดยาทุกอาทิตย์ไปฉีดที่บุรีรัมย์ เข็มละ1,000 สองขาก็2,000แม่พี่ออน ตอนพี่ออนไม่ได้อยู่กับผัว คนแรกที่เลิกลากันแล้วช่วงนั้นแม่ป่วย พี่ออนอยู่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว อุ้มขึ้นอุ้มลงไปเข้าแม่พี่ออนเดินไปเข้าห้องน้ำไม่ได้นะ รู้จักไหมกระติกน้ำกินบ้านเรามีกระติกน้ำกินมีฝาปิดใช่ไหม พี่ออนก็ให้แม่ขี้ใส่ถังกระติกน้ำกินน่ะ นั่นแหละ เสียสละ กระติกน้ำกินนั่นน่ะมาใส่ พอแม่ขี้เสร็จแล้วมีเอาปิดฝาไว้พี่ออนก็เอาแม่นอนลง เอากระดาษอะไรมาเช็ดก้นพี่ออนก็เอาไปเทในส้วม เพราะว่าแม่พี่อยู่ชั้นบนมันเป็นบ้านชั้นเดียวบ้านไม้ ลงมากไม่ได้คนปวดเข่าเดินไม่ได้ เดินนานไม่ได้บางทีก้าวไม่ได้ เอาแม่นอนลงพี่ออนก็ เอาขี้อะไรลงมาชั้นล่าง มาเทที่ส้วมล้างก็คว่ำไว้ให้มันแห้งก็ขึ้นไปดูแม่ก็อยู่อย่างนั้น จนแม่เสียชีวิต ต่อมาพี่ออนก็ไป ทำก่อสร้างอะไรก็ไปเจอพ่อของเด็ก พ่อของลูกชาย แล้วก็แต่งงานกันพ่อไม่พอใจ เพราะว่าพี่ออนได้ค่าสินสอดน้อยกว่าผัวคนแรก ผัวคนแรกพี่ออนได้ 30,000 ผัวคนที่สองพี่ออนได้10,000 พ่อพี่เอิญพ่อพี่อ่อนก็เลยเตะขันหมาก ไม่รับขันหมากขันขอขมาที่ลูกยกให้ ตอนพี่อ่อนก้มกราบกับผัวกับพ่อผัว พ่อพี่อ่อนไม่มองเลยขันหมากก็ไม่จับไม่แตะไม่ต้อง เอามือปัดทิ้งเตะทิ้ง แขกก็เต็มบ้านมีแต่ญาติพี่น้อง พี่อ่อนก็ไม่พูดพี่อ่อนก็ไม่ได้โกรธพ่อหรอก นั่นแหละเดินสายฝอพวกคุณคิดยังไง ทำไมถึงตัดสินใจมาเดินสายฝอ พี่อ่อนจบป.6 จบป.6 มาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทางบ้านก็ให้แต่งงานคนที่หาให้ อยู่มากับ ผัวคนที่สองนี่คนนี้ได้จดทะเบียนสมรส เพราะว่าพี่อ่อนไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัว อยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวเราก็จะจดทะเบียนสมรสกัน แล้วก็ไปทำงานโรงงานกันพ่อผัวมีผัว มีหนี้ธ.ก.ส.เยอะ แม่ผัวก็ตาบอดด้วย แกมองไม่ค่อยเห็นถึงผ่าตัดก็มองไม่ค่อยเห็น เป็นต้อหิน เห็นพอลางๆแกไปไหนมาไหนมาได้ พี่อ่อนก็อยู่กับผัวคนที่สอง จนลูกชายอยู่ป.6 นั่นแหละได้เลิกลากัน เพราะสาเหตุอะไรนะที่ได้เลิกลากัน ตอนนั้นพี่ออนมีหลาน หลานกำลังเกิดใหม่ลูกสาวคนแรกมีแฟน เกิดใหม่พี่ออนไม่มีเวลาให้ สามีสามีก็เลยไปติดผู้หญิงไปติดตั้งนานแล้วแหละแต่พี่ออนจับไม่ได้ ตอนเราทำงานโรงงานเราทำงานคนละกะนะ ผัวเข้ากลางวันเมียเข้ากลางคืนผัวเข้ากลางคืนเมียเข้ากลางวัน มันสลับกะกัน ทีนี้เราไม่มีเวลาให้เขา เขาก็คงคิดว่าเรา ไปมีใจให้คนอื่นมั้งแต่เขานั่นแหละเป็นคนนอกใจภรรยาก่อน ต่อมา หลานเราได้แค่6 เดือน ลูกเขยเราก็มาเสียชีวิต เราก็เลยได้เลี้ยงหลานมานี่ไงเราก็เลยได้หย่าร้างกัน พี่ออนจับได้ว่าในช่วงนั้นน่ะพี่ออนจับได้ว่าเขาไปมีผู้หญิงใหม่พี่ออนไปเจอเขาที่ห้อง เราอยู่กับผู้หญิงใหม่เสื้อผ้าเขาขนไปจนครึ่งพี่ออนยังไม่รู้เลยพี่ออนไม่มีเวลา พี่ออนทั้งดูหลานเล็ก หลานก็เล็กๆเกิดใหม่ๆ แค่6 เดือน พ่อก็เสียลูกสาวก็เลยมาอยู่ด้วยก็ต้องช่วยลูกสาวดูแลหลานด้วยกลางคืนบางทีทำกะกลางคืนน่ะ เลิกโอมา4 ทุ่มพี่ออนไม่ได้นอนพี่ออนต้องนอนตี 1 ตี 2เพราะหลานร้อง ก็ต้องช่วยแม่มันดูมันเป็นเด็กดูมัน16 17อยู่ตอนนั้น ลูกสาวคนโตที่แฟนเขาเสียเมื่อก่อนเขาก็อยู่กับแฟนกับพ่อปู่แม่ย่าเขานั่นแหละ พอแฟนเขาตายแล้วถูกรถชนตายเหยียบตายคาที่พ่อปู่แม่ย่าเขาก็ไม่เอาหลานเขาไล่หนีก็ต้องมาพึ่งแม่ ก็หอบลูกหอบเต้าร้องห่มร้องไห้มาหาแม่แม่ก็ต้องเลี้ยงเอาหลาน นั่นแหละมันเป็นไปเป็นมายังไงทำงานโรงงานเลิก4 ทุ่ม 2 ทุ่มผัวเข้ากาผัวไปแล้วทุ่มกว่าทุ่มครึ่งผัวไปแล้วผัวไปทำงานโรงงานแล้ว เราจะได้เจอกันเฉพาะวันอาทิตย์ นั่นแหละมันมีปัญหาเขาก็เลยติดผู้หญิงเราไปจับได้นะ เขาคบเขามีอะไรกันตั้งนานแล้วนะแต่เราจับไม่ได้เพราะเราไม่มีเวลา วันหนึ่งมีคนพูดเข้าหูพูดเข้าหูเข้า นี่ก็เลยไปแอบดู ไปกับลูกชายนะ ลูกชายตอนนั้นอยู่ป.4 หรือป.3 ป.4 อยู่ป.5 นี่แหละประมาณนี้ ประมาณนี้แหละป.4 หรือป.5 นี่แหละ ไปกับลูกชายก็ไปจับเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันในห้อง ทางผู้หญิงก็นั่งอยู่นั่นทางผู้ชายก็นั่งอยู่นั่นสามีเรานี่แหละยังไม่หย่านะทะเบียนสมรสยังคาอยู่เลย เราก็ถามว่า คุณน่ะเล่นชู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เราถามพ่อของเด็ก พ่อของเด็กไม่พูดนะเขาเงียบมีแต่ผู้หญิงนะคนนั้นพูด ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า3 เดือนแล้ว พี่ออนก็บอกว่า คุณจะเอาสามีฉันเหรอ เนาะพี่ออนทั้งพูดลาวทั้งพูดไทยเนาะ พี่ออนรู้ชื่อเขาด้วยนะนางคนนั้นน่ะพี่ออนเรียกชื่อมันเลยนะ มึงจะเอาผัวกูเหรอพี่ว่าอย่างเงี้ยมันก็บอกว่า เออจะเอามันว่าอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันถึงจะอยู่ด้วยกันมีความสัมพันธ์กันแค่3 เดือนก็คือผัวนะ มันว่าอย่างเงี้ยผู้หญิงคนนั้นก็ว่าอย่างงี้ มันจะเอามันรัก ทีนี้ผัวเราพูดขึ้นมายังไงรู้เปล่าสามีเราที่คาทะเบียนสมรสยังไม่ได้หย่า เราก็เลยถามสามีว่า เธอจะเอายังไงลูกเธอก็ยังเล็กอยู่ หลานก็เล็กนะเลยว่าอย่างเงี้ย รู้ไหมเขาพูดว่ายังไง สิเอาทั้งสอง กูจะเอาทั้งสองคน แม่มึงจะว่ายังไง ถามพี่ออน พี่ออนถุยน้ำลายใส่หน้ามันเดี๋ยวนั้นเลยถุยพี่ออนว่าเงี้ยขอโทษนะ นึกว่ากู จะยอมมึงเหรออะไรว่าเงี้ย ได้บอกว่า ของมึงเลี่ยมทองหรือไงล่ะกว่าจะได้มึงมากูไปทำงานก่อสร้างกับมึงกว่าจะมึงมาตกแต่งปู พ่อกูไล่หนีออกจากบ้าน กูห่อผ้าหนีตามมึงมานี่ มึงไม่คิดเลยเหรอตอนเรายากจน ตอนอยู่ด้วยกันมีทั้งสวนยางสวนกล้วย บ้านก็ทำแล้วนะ อยู่ที่หนองคาย อยู่ด้วยกันลำบากมา พ่อกูไล่กูหนีพ่อกูเตะขันหมาก กูยังยอมรับได้ พอมาถึงวันนี้มึงไม่คิดเลยเหรออยู่ด้วยกันมาลำบากขนาดไหนกูสู้เพื่อมึงขนาดไหน แค่กูไม่มีเวลาออกกูออกมึงนะวันนั้น มันพูดคำนั้นออกมาพี่ออนก็ออกกูออกมึงเลยนะ พี่ออนออกกูออกมึงเลยนะ อยู่ด้วยกันมาลำบากด้วยกันมาไข่ใบเดียวเราก็กินด้วยกัน เมื่อก่อนเราจนเดี๋ยวนี้เรามี บ้านเราก็มี สวนยางสวนกล้วยเราก็มี เรามีเกือบหมดทุกอย่างแล้วคุณจะมาพูดแบบนี้เหรอคุณไม่นึกถึงเหรอตอนนั้นน่ะกูไม่นึกถึงกูไม่นึกถึงกูไม่สนใจ ลูกมึงอยากได้มึงก็เอาไปมันว่าอย่างนี้ พี่ก็เลยขึ้นว่าไอ้ผัวเนรคุณ ไอ้ผัวไม่รู้จักคุณ เมื่อก่อนบ้านมึงมุงหญ้าคา ได้กูมา10 กว่าปีเนี่ยถึงได้มุงกระเบื้องมึงไม่สำนึกบุญคุณกูเลยเหรอไอ้ผัวเนรคุณ เดี๋ยวนี้บ้านมุงกระเบื้องเสากูก็เป็นคนขุด เงินทุกบาททุกสตางค์หามาสองคน กูอยากซื้อลิปสติกแท่งเดียวกูยังไม่กล้าซื้อ กูอีกเก็บกูออม คนอื่นเขาทำงานโรงงาน เขาทำผมทำเผ้า เขาเข้าร้านเสริมสวยทุกเดือนทุกเดือนกูไม่เคยเข้ากูเก็บเงินเพื่อลูกเพื่อเต้าโทรศัพท์กูก็ไม่มีถือ มึงไงเปลี่ยนโทรศัพท์ปีหนึ่งสองเครื่องสามเครื่อง แล้วก็ ว่าไปตกบ่อน้ำมัน ทำงานลงทองเหลืองเนาะแล้วก็ไปตกบ่อน้ำมันเสียแล้วก็ทำตกแตกมีแต่มึงเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอากูไม่เคยได้ถือโทรศัพท์ กูหาเงินใส่แต่ครอบครัว พี่ก็เลยเรียกมันไอ้ผัวเนรคุณ นี่แหละก่อนจะมาเดินทางสายฝอก็พี่ก็เลย ถาม ชู้อะไร บอกเลยนะอีนั่นอีเป็นชู้นะ พูด ชื่อมาเลยนะ เอียนเอียน มึงรักผัวกูเหรอมึงจะเอามันเหรอ มึงยอมเป็นเมียน้อยกูเหรอตอนแรกพี่ถามอย่างนี้เลยนะ มันบอกว่ายอมทุกอย่าง พอรัก ผัวพี่แล้ว ยอมทุกอย่าง เป็นน้อยก็เอา มันว่าอย่างเงี้ย พี่ออนก็เลยว่า กูไม่ยอมเป็นเมียหลวงให้มึงหรอกนะ ถึงมึงอยากจะเป็นแม่น้อยเอาไปเลย อยากได้ เอาไปเลยพี่ว่าเงี้ย เลยเรียกผัวเรียกไอ้เลยนะไอ้นี่ไอ้นั่นนะเนาะเรียกชื่อมันเลย มึงภายในอาทิตย์นี้ มึงหาพยานไปหย่าทันที ไปเลย ในสมุทรสาครเนี่ยมหาชัยเนาะ มันมีที่อำเภออยู่เราไปหย่ากันเลยภายในอาทิตย์นี้นะ เลยก็บอกเนี้ย มึงรีบหาวันเลยนะ พี่ออนบอกกำหนดเลยนะอาทิตย์หน้านะ มึงว่างไม่ว่างกูไม่สนอาทิตย์หน้า วันอังคารมึงต้องไปนะพี่ว่างี้ มันก็เตรียมพยานไป2 คน เราก็เลยได้หย่ากันนั่นแหละเหตุผล ที่ทำไมพี่ออนถึงเดินสายฝอ ให้เข้าใจด้วย บางคนพูดว่า คุณเลือกเกิดไม่ได้คุณเลือกทางเดินได้ มันไม่ใช่ทุกคนที่เลือกทางเดินได้ ไม่มีใครอยากเป็นกะหรี่หรอกจ้าไม่มีใครอยาก ทำอาชีพให้คนดูถูกต่ำต้อยหรอกจ้ะ ถ้ามันหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ ไม่มีใครอยากทำหรอกจ้ะมันจำเป็น ความจนมันบังคับ ความหิวโหยความอดอยาก มันทำให้เราต้องทำมันจำเป็นจริงๆ ทีนี้ ไปตัวเปล่า บ้านช่อง ให้เขาหมดไม่เอาเพราะว่าสงสารแม่ผัวแกตาบอด ถ้าไปขายแบ่งกัน แล้วเขาจะอยู่ไหนล่ะแล้วเขาทำอะไรกินล่ะคนที่ตาบอด สงสารไหมล่ะเขาก็ดีกับเรา มันมาชั่วมันไม่ผิดที่ผัวเราคนเดียว เพราะผัวแม่ผัวไม่เกี่ยวพี่ก็นับถือทุกวันนี้พี่ก็เรียกพ่อเรียกแม่ทุกวันนี้แต่แม่ผัวเสียชีวิตแล้วตอนนี้ เสียชีวิตมาไม่นานนี่แหละ แต่พ่อผัวก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้ ปู่ของลูกชายยังอยู่นั่นแหละทำไมถึงเดินสายฝอ พวกคุณอย่าเพิ่งพูด หรือคุณเลือกเกิดไม่ได้แต่คุณเลือกที่จะเดินทาง ชีวิตของคุณได้คุณเลือกได้คุณทำไมไม่เลือกทำไมคุณเลือกไปเป็นกะหรี่ ขาย บริการให้ฝรั่งทำไมคุณเลือกทางนั้นทางเดินมีตั้งเยอะคุณทำไมไม่เลือกทำไมคุณเลือกเดินสายนั้น คุณว่ามันหาเงินง่ายหาเงินสบายหาเงินได้เยอะเหรอ ลองคุณมาทำดูสิ ว่ามันหาง่ายไหมล่ะคนที่พูดเนี่ยมันหาได้เยอะไหมล่ะ มันหาง่ายไหมลองมาทำ จะได้รู้สึก อย่าพูดถ้าไม่ได้อยู่จุดนั้นอย่าเพิ่งพูด แต่มันหาเงินง่าย นอนอ้า ขาให้เขา เสียบจึ๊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 บได้เงินมา คุณคิดว่ามันง่าย คุณมาลองทำสิคุณมาลองมาจุดนี้สิ คุณจะรู้ว่ามันง่ายมันยากขนาดไหน คุณไม่รู้จอกจาก คนที่มาเดินทางสายนี้นะมันคือคนโสตายแล้ว ไม่มีทางไปแล้ว มึงโหบอกว่า คนมาเดินสายฝอนี่มาหาผัวฝรั่งพัทยานี่ มีแต่พวกโสตายรุ่นโสตาย ผู้หญิงโสตาย จำไว้ อย่าว่าเขาหลาย